ทุกๆ ท่าน วันนี้เราพาทุกคนมาชมสวนกับท่ามกลางบรรยากาศสายฝนโปรยปรายลงมานะคะ ตอนนี้ ตอนเช้าอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ 8 โมง 50 นะคะ ฝนโปรยปรายลงมานะคะ ทุกคน เราเอาวิวทุกคนมาให้ทุกคนดูนะคะ วิวต้นไม้ ต้นมันสำปะหลังนะคะ เอามาให้ทุกคนได้ดูตอนเช้าๆ ตื่นขึ้นมาจะได้ชื่นใจชื่นตา เพราะว่ามันเป็นสีเขียวนะคะ นี่ สวยไหมคะ มันสำปะหลัง อันนี้ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนผักชี ผักชีลาวบ้านเรานะคะ กินได้นะคะ กินเหมือนกันเลย อันนี้ก็รู้จักกันดีนะคะ เป็นต้นกะเพรา เป็นต้นกะเพราต้นเล็กที่มีไม่กี่ต้นนะคะ รักษายิ่งชีพนะคะ <laughs> หายากมากที่นี่นะคะ อุ้ย ตัวนี้ก็ดอกสีขาว สวยมากทุกคน อุ้ย สวยอะ ว้าว สวยจริงๆ นะคะทุกคน สีขาว ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะเนี่ย สวยมากเลย นี่ นี่ทุกคน น่าเก็บไปกินไหมคะทุกคน ใครชอบกินบ้างตรงนี้ ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ อันนี้ก็ปลูก ก็จะเด็ดยอดเอาไปต้มกินนะคะเนี่ย มันสำปะหลังปลูกไว้นี่ สวยมากเลยนะคะทุกคนเห็นไหม ให้ฝนตกโปรยปรายลงมา มีใบ มียอดน้ำติดอยู่ โอ้ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ตื่นเช้ามาเจอแบบนี้นี่ โอ้ย มีความสุข ทุกคน เอ๊ะ เนาะ ก่อน มะละกอต้นเล็กๆ มะละกอ มีแต่ต้น ยังไม่มีลูกเลย อ๋อ เห็นละ ต้นนี้มีลูกเล็กๆ นี่นะคะ ผลมะกรูด หอม หอมดี ต้นมะกรูดนะคะ สำหรับทำต้มยำ ตัวนี้พลาดไม่ได้ หอมติดมือเลย หอมมาก นี่มะละกอ เรามาถ่ายตอนเช้าๆ ในสวนกันนะคะ นี่ฝนโปรยปรายลงมา อันนี้เป็นยอดมันสำปะหลัง ได้ยินเสียงไหมคะ ฝนโปรยปรายลงมาเลย อันนี้พามาชมในสวนนะคะ ตะไคร้ อ๋อ นี่มีใครรู้จักบ้าง สะระแหน่ อ๋อ ฝนตกนะคะทุกคน รับชมจากที่ไหนบ้างเอ่ย อันนี้ก็จะเป็น ว่านหางจระเข้นะคะ นี่ต้นกระเจี๊ยบนะคะ ต้นกระเจี๊ยบ อันนี้ก็คือต้นสับปะรดนะคะ สับปะรดยังไม่มีลูก เขียวๆ ยังไม่มีลูกเลยค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้า นี่ต้นโหระพา ยังเล็กๆ อยู่เลย นี่กระเจี๊ยบนะคะ เล็กอยู่เลย เห็นไหมคะ ฝนตก เงาะ ยังไม่ค่อยสุกดีนะคะ สีแดงๆ อันนี้มาถ่ายท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ <laughs> สู้ชีวิตมาก สู้มากจริงๆ นี่นะคะต้นเงาะ ต้นเงาะ โอ้ สุกแดงเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนดู เห็นไหม นี่ เห็นฝน เม็ดฝนโปรยปรายลงมา นี่คือสุกหมดแล้วนะคะ เนี่ยเอาลงมากินเยอะแล้วนะคะ นี่แดง แต่ว่า ตัวนี้เอายาก เพราะว่าขึ้นยากนะ สูงแล้วนะคะ สวัสดีทั้ง 17 ท่านนะคะ แวะทักทายกันก่อนนะคะ นี่ พามาชมสวนผัก ในครัว ในสวนครัวหลังบ้านเรา คือมันสำปะหลัง นี่ยอดสวย ยอดมันสำปะหลัง